สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยโหมดอ่าโหมด hard พอโหมด hard ไปลองดูว่า mythic ใหม่สองตัวเนี่ย เจ้า mythic ใหม่สองตัวเนี่ย เจ้าคาตานะกับเจ้า shotgun เนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงอ่าอย่างแรกเลยที่สงสัยเลยคือนี่คือตัวระดับ mythic จริงเหรอ คือแบบว่าทำไมมันถึง คือคิดว่าระดับมัน mythic ควรจะว้าวกว่านี้ไหมหลังๆมารู้สึกเหมือน mythic ตัวในตู้สุ่มเนี่ยค่อนข้างออกมาทางแย่นะ ฝีมือนะ ไม่เกี่ยวกับโมเดลกับอะไรเลยนะ ฝีมือค่อนข้างออกมาทางแย่อะคือน่าจะเก่งกว่านี้ดูดิ อันนี้คือ shotgun ก็เข้าใจนะปืนสั้นคือ ตอนแรกยังกระบอกเดียวใช่ไหมครับ cooldown คือแบบนานไปปะหนึ่งวิ แต่สามารถวางตั้งแต่ wave หนึ่ง ที่สงสัยคือจะเป็นตัวต้นเกมเหรอ ต้นเกมก็ไม่ใช่นะตัวนี้ ต้นเกมก็ไม่น่าใช่ ต้นเกมก็ไม่น่า work ใช่ไหมครับ เห็นไหมว่านี่คือโหมด hard นะครับ ให้เห็นเลยว่านี่คือโหมด hard ไม่ใช่ nightmare นะ ไม่ต้องพูดถึงนะ หลุดแล้วครับ <laughs> wave สอง wave สองคือหลุดแล้ว เคลียร์ไม่ทัน แต่วางถูกมาก เป็นตัวที่วางถูกมากร้อยห้าสิบคิดว่าเป็นตัวต้นเกมก็ไม่น่าใช่ อันนี้เหมือนกัน <laughs> พอกันเลยตัวนี้ โอเคเดี๋ยวตัวนี้วางตรงนี้เลยข้างหน้าให้เห็นเห็นไปเลย ฟันรัวๆไปเลย รอเงินก่อนรอเงิน ขออัพเงินก่อน คือไม่ work กับตอนเล่นต้นเกมแน่นอน และเห็นได้เลยว่าหลุดรัวๆหลุดรัวๆโอเค อันนี้เดี๋ยวอัพเงินก่อนนะครับ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอเคยังได้อยู่ ยังไม่เหนื่อย โอเค ก็เดี๋ยวอัพอัพก่อนนะ อัพไปเนี่ย damage เพิ่มเยอะนะ ถือว่า damage เพิ่มเยอะ พี่ว่าจุดเสียของมันอ่ะคือ cooldown ครับ cooldown กับระยะยังสั้นไปหน่อย เนี่ย ถ้าเวฟเวลหนึ่งอ่ะพี่ว่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าแป๊บหนึ่งครับพี่อัพไปอัพเงิน เราต้องทำความเข้าใจกันนะว่า นี่คือ mythic นะครับ เรากำลังพูดถึงตัวละคร mythic ไม่ใช่ legend ไม่ใช่ epic ถ้าเวเวเวลหนึ่งอ่ะอ่าระยะวงอ่ะ เท่านี้พี่ว่าโอเค อ่ะน่าสนใจ cooldown น้อยกว่านี้หน่อย พี่ว่าน่าสนใจ นี่ cooldown หนึ่งวิคุณนานไปปะอันนี้อัพเวลเวลสามเวลสามอู้ลิ้นพัน อัพเวลสามดูดิยังพี่ยังว่ายังไม่เก่งเลย อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร damage เยอะจริง damage เยอะพันหนึ่งเนี่ย แต่พี่ว่ากำลังมองหาจุดเขาเรียกว่านะตำแหน่งที่ควรจะเล่นอะว่าจะเป็นตัวต้นเกม หรือกลาง late ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะไหวป่ะนะ แต่พี่ว่าไม่น่าไหวอะเพราะดูจากตอนก่อนเข้าเกมอะพี่ไปแอบส่องมาเอาเมาส์ไปชี้มา damage แค่พันห้าเนี่ย คือต่อไปน่าจะอัพตันหรอปะใช่ไหมอย่างนี้หรอ ให้เจ็ดร้อยหรอ ถือว่าอัพถูกนะถ้างั้น อ่า ก็เป็น mythic ในระดับ hard หรออย่างนั้น ลงแค่ในระดับ hard แต่น้องๆเห็นด้วยว่าเนี่ยคือระดับ hard ยังเหนื่อยเลยอ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ ยังมีลด cooldown ยังมีลด cooldown อ่า เห็นไหมว่าพออัพไปเลเวลห้าเนี่ยลด cooldown มา ศูนย์จุดสองห้า ก็คือ damage น่าจะตันแล้วเพราะว่าพี่จำได้ว่า damage พันห้า ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ เป็นตัวที่เล่น ไม่ต้องพูดถึง Nightmare นะครับ อันนี้คือ hard เล่นให้เห็นเลยว่าใน hard เนี่ย ต้นเกมไม่ค่อยได้นะ ต้นเกมไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราดูพออัพตัน ว่าจะดีขึ้นไหม cooldown ศูนย์จุดสองห้า เป็นไง อืมอืมอันนี้ใช้ได้นะ อันนี้ใช้ได้ จากที่เล่นมาตั้งแต่ wave หนึ่งนะครับ พออัพตันใช้ได้ในส่วนไหน ในเรื่องการเคลียร์ที่ไว ก็คือต้องเข้าใจว่า shotgun เป็นปืนอ่ะเข้าใจว่ามันปืนแต่ปืนปืนสั้นเนาะ อันนี้ไม่ใช่ปืนแบบ shotgun กระบอกใหญ่ ควรจะ cooldown ไวกว่านี้นะ พี่ว่าต้นเกม ถ้าอยากจะทำตัว mythic ให้เป็นต้นเกมก็น่าทำนะ สักตัวหนึ่งทำออกมาเลย พี่ว่าเจ๋ง แต่ถ้าอย่างเงี้ย พี่ว่ามันไปไม่สุดนะ damage เนี่ยพันห้านี่โคตร ลองไปเล่น Nightmare นี่เจอบอสเลือดเป็นล้านเนี่ย ยิงสี่ห้าวันยังไม่ตายนะ พันห้าเนี่ย ยิงยิงแล้วยิงอีกอ่ะ คือต่อให้วางสิบห้าตัวก็ยัง damage น้อยนะ น้องๆว่าไหมเนี่ย พันห้าระยะก็ไม่ได้ไกล อ่า ถ้าลองไปเทียบกับ ตัวอื่นในตู้สุ่ม พี่ว่ามีดีกว่าเยอะเลย ตัวนี้ถ้าใครไม่มีอย่าไปหา trade เลยพี่ว่าไม่คุ้มกับการใช้งาน ไม่คุ้มกับการใช้งานครับ ตัวนี้นะ แต่จะสังเกตว่าพออัพตันอะ หลังจากอัพตันแล้ว wave สิบกว่าเนี่ย พอโอเคนะ เดี๋ยวเอานี่ก่อนมันจะ stun เรา พอโอเคนะครับ พอใช้ได้ แต่พอเจอพวกเลือดหลักหมื่นเป็นไง ดู ดูสองหมื่นเก้า พี่ว่าไม่ไหวนะ ไม่ไหวไม่ไหว เคลียร์ลำบากมา คาตานะเราหน่อยดิ วางตรงนี้ไปเลย ซอยรัวๆไป คาตานะก็เหมือนกัน cooldown หนึ่งวิทำไมผู้พัฒนาเขางก cooldown เหลือเกิน คืองก cooldown ไปไหนอ่ะทำไมงก cooldown อย่างเงี้ยดูดิ cooldown หนึ่งวินานมากอ่ะ นานมากเลยอ่ะ แล้วสองร้อยห้าสิบอันนี้คาตานะนี่ก็ต้นเกมไม่ได้แน่นอน เป็น mythic ที่มาในตู้สุ่ม อ่ะพี่อัพรวยนะ ถ้าน้องคนไหน อยากไปลองเล่นไปลองดู อันนี้จะมาอัพให้ดูเลย พอตัน อ่ะ cooldown เท่ากัน ระยะคาตานะสั้นกว่า แต่ ทำไม ระยะสั้นกว่าห้า damage คาตานะ ดันเยอะกว่าพันหนึ่งดื้อๆเลย พันหนึ่งแบบดื้อๆเลย อ้าว ถ้าอย่างนี้น้องจะเล่นตัวอะไรกัน ให้เลือกอะคาตานะ damage สองพันห้า ระยะยี่ห้าแต่ cooldown ศูนย์จุดสองห้า อันนี้ damage พันห้า <laughs> damage ต่างกันพันหนึ่ง แค่ระยะ ห้าห้าเอง เป็นพี่พี่ก็เล่นคาตานะปะ <laughs> ข้าจะไปเล่น shotgun อ่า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 อาจจะมี ตัวเงินที่เข้ามาเกี่ยวอันนี้สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ พันสองอ้าวอันสุดท้ายสองพันหนึ่งนะครับอันสุดท้ายใช้เยอะเนาะใช้เยอะใช้เยอะมา shotgun สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยพันสองอ่าพันสองจบอันนี้จบ โอเคคาตานะมันใช้เงินเยอะกว่าโอ้พี่ใช้เงินเยอะกว่า แต่ถ้าเงินเยอะแล้วได้ damage กลับคืนมาพี่ว่า น่าสนใจนะ น่าสนใจกว่า แต่ตอนนี้พี่ยังมองหา อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากพูดคำนี้เดี๋ยวน้องหาว่า พี่ไป บูลลี่มันทำไมคือแบบมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะเป็น mythic ที่แบบ ไม่ค่อยมีประโยชน์อะนี่คือ mythic จริงเหรอคือ mythic จริงๆใช่ไหม คือแบบเหมือนอ่ะถ้าให้น้องเลือกสองตัวเนี้ยกับ Legend ไอ้กับไอตัว Legend ปัจจุบันอย่าง ดี เจ ที่โดน nerf อะพี่ว่า Legend ปัจจุบันอย่าง ดี เจ ที่ที่โดน nerf ก็ไม่ได้แย่กว่าสองตัวนี้นะ น้องว่าจริงไหม พี่วางคาตานะรัวๆเลย พี่รู้สึกว่าคาตานะดีกว่านะ คาตานะน่าจะดีกว่าเพราะว่าเงินแค่ สองพัน กว่าพี่ว่าหาง่ายหาง่ายจริงๆ ตัวฟาร์มเงินอ่ะพี่บอกเลยเงินเงินเหลือๆคือถ้าบอกว่ามันแพงกว่า แพงกว่าอะไรนะแพงกว่า shotgun ทำให้เราแบบว่า ทำไมวางไม่ติด ทำให้เราแบบว่าอะไรนะ เอ่อต้องมาเสียเวลาวางเนี่ยไม่พี่ว่าไม่มีไม่มีผลนะไม่มีผลเลยเพราะว่าดูดิเงินที่ใช้น้อยมากเลย วางตรงนี้ก็ได้ แต่เหมือนวางยากนะวางติดติดกันพอมันช่วงมันฟันดาบอะ วางยากนะครับ โอเคอันนี้หมด hard อืมคาตานะโหดอยู่นะอันนี้อันนี้คือ shotgun ไม่ได้ยิงเลยนะครับ อืมพี่ว่าคาตานะโหดกว่า โหดกว่า shotgun เยอะ เยอะด้วยพี่ว่าเยอะเลย เพราะ damage พันหนึ่งเนี่ยเห็นผลนะครับเห็นผลเลย โอเควางรัวๆไปเลยวันนี้ ใช้คาตานะไป วางรัวๆไป โอเควางตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับถึงไหมโจมตีถึงไหม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ น้องๆว่าไงครับน้องมีความเห็นยังไงบ้าง น้องมีความเห็นยังไงบ้าง ว่า เจ้าสองตัวนี้ ตัวไหนเก่งกว่ากัน อย่างคาตานะ Speaker Woman สาวสวยคนนี้ กับ นี่เลยเห็นป่ะมีดาบที่มีดาบอยู่ที่หน้าเนี่ยข้างหูสองข้าง speaker เนาะ คีบดาบไว้ กับเจ้านี่เลยปืนคู่ นายอำเภอ ฟันธงเลยฟันธงแบบไม่ไม่กลัวหน้าแหกเลยพี่ว่าคาตานะดีกว่านะณปัจจุบันนะครับ ไหนไหน buff หน่อยดิ buff หน่อยสิ ขอ buff หน่อยโอเควางตรงนี้เลย วางข้างหน้าไปเลย buff ไป cooldown เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ว้าวจาก ศูนย์จุดสองห้า เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม พอ cooldown รัวๆนี่รัวยิกกันนะ นี่นี่ถึงไหมครับไม่ถึงแต่ขายมาข้างหน้าเลยเงินเยอะตอนนี้ เอามายิงโชว์หน่อยดิ แต่จากใจพี่เลยนะสองตัวเนี้ยพี่ว่า เป็น mythic ที่ไม่น่าไม่น่าเขาเรียกว่านะ ไม่น่า trade อะ คือแบบ รู้สึกแบบว่า ไม่ไม่ค่อยแบบน่าสนใจเท่าไหร่เลย อืมน่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้นะครับพี่คิดว่านะอย่าลืมนะนี่คือ โหมด hard นะครับ โหมด hard นะเนี่ย อันนี้คือ hard นะ ไม่ใช่ nightmare นะครับถ้าเป็น nightmare เนี่ยน่าจะไม่ไหว น่าจะตุยแน่นอน บอกเลยว่าตุยแน่นอน โอเค วางนี้เป็นเลย เอามา ไว้คู่ไป ตรงไหนดีตรงนี้นะ โอเคครับ จะเห็นได้ว่า เหนื่อยมาก ถ้าเล่น Nightmare พี่บอกเลยว่าน่าจะไปตั้งแต่ wave ยี่สิบกว่าด้วย เอาเอาสองตัวนี้ไปนะครับเป็น mythic ที่ น่าจะมีตัวอื่นที่ดีกว่านี้ไหมอ่ะถ้าจะเล่นอ่ะรู้สึกว่า แพทปัจจุบันเนี่ยที่อัพเข้ามาเนี่ย สองตัวนี้ไม่ work แล้วก็ ตัว Jetpack Mech Camera พี่ไปลองแล้วไอตัว Mech Camera ตัวลูกตุ้มเก่าอ่ะดีกว่า Jetpack อ่ะ damage ลดหายไปเลยหนึ่งหมื่นพี่บอกว่า damage หนึ่งหมื่นเสียหายนะครับแค่เพิ่มระยะมาเฉยๆพี่ว่าตัว Mech Camera เดิมอ่ะ อ่า ระยะมันไม่มีผลแล้วเพราะพี่ใช้ combo กับอ่าลูกตุ้มเนาะตัวเอ้ยลม combo กับเลเซอร์เขียว เป็นงานนี้เป็นไง อันนี้คือ hard ใช้ได้เล่นได้ใน hard อ่ะสำหรับใครที่เล่น Nightmare ไม่ไหวแล้วมีตัวเนี้ย แนะนำให้มาลง hard ดีกว่า น่าจะฟาร์มเงินได้ไวกว่าผ่านชัวร์ๆหรือเปล่า น่าจะผ่านชัวร์ๆแต่ถ้าต้องเอาไปเล่นใน Nightmare ไม่น่าผ่านตัวนี้ บอกเลยว่าเหนื่อยน่าจะตึงเลยอะน่าจะตึงแบบ เล่นยาก เพราะว่า mythic ควรจะเป็นตัวที่แบกได้นะพี่ว่าอย่างน้อย ควรจะแบบว้าวกว่านี้ แบบควรจะว้าวกว่านี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย โอเค เอ แอล อี ไม่มีเนี่ยไม่ผ่านแล้วอย่างแรก ต้นก็ไม่ได้เห็นปะวางต้นก็ไม่ได้ cooldown อ่าเวลหนึ่งหนึ่งวิ คือแบบถ้า cooldown เวลหนึ่งน้อยอ่ะเป็นเป็น mythic ที่เอามาใช้ต้นเกมอ่ะพี่ว่าเออน่าสนใจแต่นี่คือแบบ ต้นก็ไม่ได้เห็นไหมนี่คือโหมด hard wave สามสิบแปด wave สามสิบแปดนะครับเจอ wave ที่มาทีๆอ่ะ cooldown คุณไวจริงแต่พอคุณเจอ wave ที่มาทีๆมันมันตี target เดียวอ่ะมันมันจะเคลียร์ช้าดีนะที่มันยังเลือดน้อยเมื่อกี้ถ้าเลือดเยอะนี่คือน่าจะไปเลยนะ น่าจะไปเลยนะ เค ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรารอพี่กอไปเลยแล้วกัน จน wave จบนะครับว่าถ้า auto อย่างเงี้ย จนจบเลย จะผ่านไหมโอเคปะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เมื่อกี้ให้ดูมาแล้วว่า เป็นไง น้องว่าคิดเหมือนพี่ไหม มันค่อนข้างเคลียร์ไวมาก เคลียร์ไวใช่ไหมครับ น้องโอ้โหพี่ไปบูลลี่มันแล้วบอกมันอ่อน พี่ดูดิ เคลียร์โคตรไวไม่หลุดแทบไม่หลุดโค้งเลย อย่าลืมนะครับ มีเจ้าดีเจ อันนี้คือมีดีเจ buff นะ buff damage นะครับ แล้วก็นี่ พี่มองว่าตัวเนี้ยยังไงก็เป็น mythic ที่แบบว่าน่าจะอยู่ tier ล่างๆเลยของตัว mythic ไม่ได้แบบว่าต้องเป็นตัวที่ต้องเป็นการเลือกอันดับหนึ่ง ยังเป็นรองพวก ยู ดี ซี Speakerman อะไรพวกนั้นอีกเยอะ ว่ามันต้นเกมก็ไม่ไม่ไม่เชิง late game ก็น่าจะน่าจะยากใน Nightmare นะครับ พี่เอาเอาเอาฐาน Nightmare เป็นตั้งนะ เพราะว่ามันเป็นโหมดยากสุดนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่ mythic ที่อยู่ในระดับ hard ถ้าน้องๆคนไหนมีตัวนี้ อ่าพี่แนะนำให้ลงในระดับ hard มากกว่านะครับ Nightmare เนี่ยน่าจะยากนะครับ น่าจะต้องเป็นตัวอื่นเนาะ ต้องเป็นพวกไททันที่ที่มี เอ แอล อี นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะจัดจัดอยู่ในแค่ระดับ hard เท่านั้นครับผมประมาณนี้ คลิปนี้ก็มาเล่นให้ดูว่า สองตัวใหม่นี่เข้ามาไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ mythic สองตัวนี้ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย